สวัสดีค่ะมาติดตามข่าวดีๆกับบุญนิวส์ในช่วงนี้ค่ะวัดพระธรรมกายร่วมกับสำนักเผยแผ่ค่ะได้จัดพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งฉลองพระภิกษุบวชใหม่รุ่นบูชาธรรมหนึ่งร้อยแปดปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ เช้าวันนี้ณบริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายสาธุชนจำนวนมากได้มาร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุบวชใหม่ในโครงการอุปสมบทหมู่บูชาธรรมหนึ่งร้อยแปดปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงโดยมีพระครูสังฆรักษ์ลังสลิดอิทธิจินตโกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนที่ทุกท่านจะได้อาราธนาศีลห้าส่วนกัลยาณมิตรเจียมจันทร์เตชะวุฒิวัฒน์และกัลยาณมิตรแดงตราดรวยตลอดประธานตักบาตรได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นเป็นการกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและกล่าวคำอธิษฐานจิตพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทว่าคุณยายอาจารย์ท่านเป็นนักสร้างบารมีที่รักในการฝึกตนเองให้สะอาดบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจท่านเคยสอนว่าความบริสุทธิ์สะอาดกายวาจาใจนี้จะทำให้เราฝึกธรรมะปฏิบัติได้ดีตอนที่ท่านอยู่วัดปากน้ำท่านได้ทุ่มเทในการฝึกธรรมะปฏิบัติให้ได้มากที่สุดหลวงปู่ท่านเห็นดังนั้นก็ให้คุณยายอาจารย์ได้นั่งสมาธิปฏิบัติอย่างเดียวทำให้กายวาจาใจของคุณยายอาจารย์ใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีท่านเปรียบเทียบความใสสะอาดบริสุทธิ์ในกายคุณยายอาจารย์ว่าเปรียบประดุจพระเจดีย์และเมื่อคุณยายอาจารย์มีลูกศิษย์มากขึ้นท่านจึงคิดที่จะขยายพื้นที่จนมาเป็นวัดพระธรรมกายในปัจจุบันนี้นับได้ว่าวัดพระธรรมกายเกิดขึ้นจากคุณยายอาจารย์ถ้าไม่มีคุณยายอาจารย์ก็ไม่มีวัดพระธรรมกายถ้าไม่มีวัดพระธรรมกายก็ไม่มีเราที่มาสร้างบารมีณที่แห่งนี้ จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปลแถวเพื่อรับบิณฑบาตซึ่งพุทธศาสนิกชนใส่บาตรด้วยความปลื้มปิติที่ได้มาตักบาตรฉลองพระใหม่และได้บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนื่องในวันคล้ายวันครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีค่ะ
วันนี้มาตักบาตรพระใหม่ ดีใจ ที่ได้มาทำบุญให้กับพระใหม่ทุกองค์ที่มาวันนี้ คุณแม่ตั้งใจ ทำของมาถวายพระทุกองค์เลยวันนี้ ลูกชายเขาอยากบวชเขาบอกว่าอยากบวชให้คุณพ่อคุณแม่และอยากเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัดนี้เพราะเขาเคยมาแล้วเขาบอกว่าวัดนี้มีระเบียบเรียบร้อยเขาอยากมาศึกษาแล้วก็อยากจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากสึกออกไป ดีใจที่ได้เห็นกิจกรรมที่วัดได้จัดทำ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่าน มาทำบุญ ที่วัดนี้และก็เชิญชวนทุกๆคนที่ยังไม่เคยมาก็ขอให้ มาวัดนี้ได้เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของวัด ก็คุณยายเป็นตัวอย่างที่ดีของวัดที่นำความเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ความตั้งใจจริงในการทำ ศาสนาให้ เจริญรุ่งเรืองนะคะ
วันนี้ที่ได้มาเพราะมี และมีพระลูกชายมีโอกาสได้บวชอยู่ในรุ่นนี้ พร้อมด้วยเทพบุตร อดีตเทพบุตรด้วย ได้บวชในเพื่อบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ในรุ่นนี้ด้วย ได้ยินคุณธรรมคุณวิเศษของคุณยาย เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะนำมาปรับปรุง เพราะคุณยายสอนแค่ให้เรารู้จักการให้ทาน ให้มีศีล ให้รักในศีล เพราะศีลจะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรามีศีลแล้วเราจะไม่ไปทำผิด